ยาค่ะ นะคะ สวยงามมากนะคะ รุ่นนี้นะคะ จะมีทั้งหมด 5 รุ่นนะคะ ขอแนะนำ5รุ่นนะคะ วันนี้นะคะ มี 5 รายการนะคะ 5 รุ่นวันนี้ให้เพื่อนๆเลือกบูชาได้นะคะ เลือกชมได้เลยนะคะ องค์นี้จะเป็นพญาครุฑบังเกิดทรัพย์รุ่นแรกนะคะ ของทางวัดครุฑารามค่ะ ส่วนองค์นี้นะคะ จะเป็นรุ่น2นะคะ จะเป็นพญาครุฑพุทธบูชานะคะ เศรษฐีมหาเศรษฐีนะคะสำหรับ องค์นี้นะคะ สวยงามมากๆนะคะ เนื้อจะเป็นเนื้อมหาชนวนขันลงหินนะคะ ปีก ปัดทองนะคะสำหรับรายการนี้นะคะ จะเป็นรุ่น2นะคะ ถ้าท่านใดชอบนะคะ เป็นรุ่นนะ ต้องบอกว่ารุ่น1กับรุ่น2นะคะ สวยงามมากนะคะ ขนาดจะต่างกันเลยนะคะ บางท่านนะคะ ชอบรุ่น1นะ แต่อาจจะดูทรงนะคะ โอ้ใหญ่ไปหรือเปล่านะคะ ก็เป็นขนาดรุ่น2กำลังดีมากนะคะ แต่รุ่น1อ่ะนิยมมาก รุ่น1นี่คือเป็นรุ่นที่พิมพ์นิยมเลยนะคะ สวยงามมากดูนะคะ ดูความเข้มขลังนะคะ ขององค์พญาครุฑนะคะ รุ่น1ทำออกมาได้สวยงามมากๆนะคะ รายการนี้จะเป็นเนื้อมหาชนวนขันลงหินปีกปัดทองนะคะ ปีกปัดทองนะ อันนี้จะเป็นรุ่น2นะคะ ของทางวัดครุฑารามค่ะ รุ่น2จะเป็นแบบนี้นะคะ จะอยู่ในชุดนะโมพุทธายะนะคะ ชุดนี้นะคะ จะอยู่ในชุดนะโมพุทธายะค่ะ นี่จะเป็นรุ่น2นะคะ พร้อมเลี่ยมนะคะ กันน้ำนะคะ จะยังเห็นโค้ดหมายเลขชัดเจนนะคะ เห็นโค้ดหมายเลขชัดเจนนะคะ ทุกองค์นะคะ มีโค้ดและหมายเลขกำกับนะ องค์นี้จะเป็นรุ่น2ค่ะ แต่ถ้าท่านใดนะคะ ต้องการครบทั้ง5รุ่น เดี๋ยวจะมีเป็นชุด box set แนะนำด้วยนะคะ มีเป็นชุด box set แนะนำเพื่อนๆด้วยนะคะ วันนี้ นี้จะเป็น แบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นรุ่น2ค่ะพญาครุฑพุทธบูชาเศรษฐีมหาเศรษฐีนะคะ ดูทรงนะคะ สวยงามมากค่ะ มารุ่นที่3ค่ะ รุ่นที่3พร้อมเลี่ยมนะคะ แบบนี้นะคะ รุ่นนะคะ ราชันมหาเศรษฐีค่ะ รุ่นนี้นะคะ เนื้อมหาชนวนขันลงหินปีกปัดทองนะคะ เนื้อมหาชนวนขันลงหิน มีโค้ดและหมายเลขนะคะกำกับทุกองค์เลย นะคะ มีโค้ดหมายเลขกำกับทุกองค์เลย หมายเลขจะอยู่ที่ใต้ฐานตรงนี้นะคะ หมายเลขจะอยู่ที่ใต้ฐานตรงนี้ข้างด้านล่างเลยนะคะ จะมองเห็นนะคะ ดูด้านหลังองค์ค่ะ ด้านหน้าองค์นะคะ องค์นี้เป็นพญาครุฑ6กรนะคะ รุ่นราชันมหาเศรษฐีค่ะ เป็นรุ่น3ของทางวัดครุฑารามนะคะสำหรับองค์นี้นะคะ สวยงามมากนะคะนี่จะเป็นเลี่ยมใสนะคะเลี่ยมกันน้ำนะคะ มาที่รุ่น 4 ค่ะ รุ่น 4 นะคะจะเป็นพญาครุฑเชิญธงมหาเศรษฐีนะคะเป็นรุ่น 4 ของทางวัดครุฑารามค่ะ เป็นเนื้อมหาชนวนขันลงหินปีกปัดทองเช่นกันนะคะ มีโค้ดและหมายเลขกำกับค่ะ แบบนี้นะคะ จะมีโค้ดและหมายเลขกำกับทุกองค์เลยนะคะ ท่านใดเข้ามาแล้วนะคะอยากให้แนะนำรายการไหนเข้าไปชมที่ตะกร้าก่อนได้นะคะ อยากให้แนะนำรายการไหนแจ้งได้เลยนะคะ ถ้ายังไม่มีเดี๋ยวเราขอแนะนำไปทีละรายการนะคะ องค์นี้จะเป็นพญาครุฑเชิญธงมหาเศรษฐีนะคะของทางวัดครุฑารามค่ะพร้อมเลี่ยมกันน้ำนะคะทุกท่าน บูชาไปนะคะไม่ต้องไปส่งเลี่ยมแล้วนะคะอันนี้คือแบบไปถึงพร้อมบูชาได้เลยนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นเชิญธงเศรษฐีค่ะ พญาครุฑเชิญธงเศรษฐีนะคะสำหรับองค์นี้ค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพร้อมเลี่ยมกันน้ำแบบนี้เลยนะคะ มาที่รุ่น 5 ค่ะ รุ่น 5 นะคะเป็นพญาครุฑชนะมารค่ะ นะคะจะเป็นพญาครุฑชนะมารพร้อมเลี่ยมนะคะต้องบอกว่ารุ่น 5 นี่เลี่ยมออกมาสวยงามมากนะคะ นี่จะเป็นรุ่น 5 นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะท่านใดสนใจนะคะสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะขอบคุณสำหรับหัวใจทุกดวงเลยนะคะที่กดให้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับทางร้าน Boom Sirapaht นะคะต้องขอขอบคุณมากค่ะองค์นี้นะคะจะเป็นพญาครุฑชนะมารนะคะของทางวัดครุฑารามค่ะ เป็นรุ่นที่ 5 นะคะของทางวัดครุฑนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งรายการเลยนะคะแนะนำทุกท่านเลยนะคะสำหรับองค์นี้ก็สวยงามเช่นกันนะคะ พญาครุฑชนะมารนะคะรุ่นนี้จะอยู่ในชุด